แล้วอย่างใดอยากเล่นเป็นพระเอกไหม
อยากเล่นไป
เอออย่างใด
อยากลองดูครับ
อยากลองดูนี่
ครับ
มันบ่ได้ลองเนาะ
ครับ
ไปทางอื่นมันบ่มีเนาะ
ครับ
เออแล้วถ้าเป็นพระเอกดังแล้วมันอย่างใดวะเนี่ย
ไม่รู้นะครับ
ฮะ
ทำบอกอย่างนี้ได้โตละ
พี่ชาตินี่คือสมัยก่อนน่ะ เราร่วมงานมือปืนเป็นทหารเราเป็นทหารเก่าคู่กันเราเรารับจ้างยิงคนพูดง่ายๆ action
บังเอาฮับโทรศัพท์บังเอาฮับโทรศัพท์บังเอาฮับโทรศัพท์ บังเอาฮับโทรศัพท์ บังเอาฮับโทรศัพท์
พี่ชาติ
บังเอาฮับโทรศัพท์
หลายแสนนะเว้ย
ผมวางมือไปเมินแล้วนะครับพี่ชาครับ
มึงจะเดินไปไหนอ่ะเฮ้ยมันเป็นไรวะเฮ้ยยัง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 ไง ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเลือดไหลด้วยนี่วะเฮ้ยไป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 ห้องยาก่อนเหรอ ฮะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาปืนเอาปืนขึ้นมาก่อนปืนปืนปืน โอ้ยโอ้ยพระเอกกู โอ้ยยังไงวะโอ้ย ไอ้เชี่ยพระเอกกู โอ้ยอย่างใหญ่จะยิงปืนยิงไข่ตัวเก่า โอ้ถ่ายก็ถ่ายประจบเฮ้ย โอ้ยอย่างมันง่ายแต่หานี่ก็เฮ้ย ฮ่า